Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้มาพูดถึงศิลปินกลุ่ม BTS เจ็ด หนุ่มจากประเทศเกาหลีใต้ที่มีชื่อเสียงดังระดับโลก ได้สร้างสถิติใหม่กับเหล่าอาร์มี่หรือกลุ่มแฟนคลับของ BTS กันค่ะ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับสถิติยอดผู้เข้าชมใน YouTube กับเพลงใหม่ล่าสุดคือเพลง Dynamite ซึ่งถูกปล่อยออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยที่ผ่านมานะคะ ด้วยสถิติยอดผู้ชมใน YouTube ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก มียอดวิวสูงลิ่วกว่า หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง ล้านวิว ถือเป็นสถิติที่สูงมากของช่อง YouTube โดยข้อมูลจากทาง The Standard เปิดเผยว่าสถิติของเพลงนี้เริ่มต้นจากการทำสถิติรอบพรีเมียร์ของ YouTube ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าในช่วงที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Dynamite รอบพรีเมียร์ผ่าน YouTube ในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนั้น มีผู้ชมในรอบพรีเมียร์ช่วงเวลาหนึ่งมากกว่า สาม ล้านคนทั่วโลก ซึ่งเป็นการทำลายสถิติรอบพรีเมียร์ของ YouTube ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก่อนที่ต่อมามิวสิกวิดีโอเพลง Dynamite จะเดินหน้าทำสถิติต่อยอดผู้ชมใน YouTube สร้างปรากฏการณ์ตั้งแต่สถิติผู้ชมมากกว่า สิบ ล้านวิว ภายในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาที ทำลายสถิติของตัวเองในเพลง On ซึ่งเคยทำสถิติ สิบ ล้านวิวไว้ที่ หกสิบห้า นาที ทาง YouTube ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมว่าจำนวนผู้เข้าชมอย่างเป็นทางการนั้นมักจะแตกต่างจากจำนวนผู้เข้าชมแบบเรียลไทม์และจากการตรวจนับยอดเข้าชมอย่างเป็นทางการมิวสิกวิดีโอเพลง Dynamite มียอดผู้เข้าชมที่สูงกว่า เก้าสิบแปดจุดสาม ล้านวิว ตามที่ปรากฏบนเว็บไซต์ในช่วงเวลาที่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในตอนแรก โดยเพลง Dynamite นับเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่ ยี่สิบหก ต่อจากเพลง Stay Gold ที่เพิ่งทำสถิติ หนึ่งร้อย ล้านวิวไปแบบสดๆร้อนๆในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ เช่นเดียวกันกับสถิติบนชาร์ต iTunes ที่เพลง Dynamite ติดอันดับ top chart ของ iTunes Top Song ใน หนึ่งร้อยสี่ ประเทศและภูมิภาค โดยหลังจากปล่อยซิงเกิล Dynamite ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Official ของ Twitter Big Hit Entertainment ต้นสังกัดของวง BTS ได้ปล่อยรูปทีเซอร์สำหรับ Dynamite Remix ซึ่งมาโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า อี ดี เอ็ม and Acoustic Remix ซึ่งจะถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลา สิบสาม นาฬิกาตามเวลาประเทศเกาหลี ก่อนจะตามมาด้วยมิวสิกวิดีโอเพลง Dynamite B-Side ที่จะถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศเกาหลี ตามตารางโปรโมทที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ โดยทั้งหมดนี้ได้ถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และมียอดผู้เข้าชมสูงในระยะเวลาอันรวดเร็วเช่นเคย นับว่าหนุ่มๆวง BTS ได้สร้างสถิติใหม่ให้วงการเพลงระดับโลกเป็นอย่างมาก ยิ่งทำให้ผลงานของพวกเขาเป็นที่น่าจับตามองนับจากนี้ต่อไป ว่าศิลปินกลุ่ม BTS จะสร้างสถิติอะไรให้วงการเพลงของโลกอีกหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ BTS ชื่อนี้กลายเป็นศิลปินชาวเอเชียที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศเกาหลีใต้ในระดับโลกเป็นอย่างมากค่ะ มีข้อมูลว่าวง BTS สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศเกาหลีใต้เป็นเงินกว่า สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา และมีนักวิจัยจากสถาบันฮุนไดยังคาดการณ์ว่าไอดอลกลุ่มนี้จะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศเกาหลีใต้ได้สูงถึง สี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านล้านวอน หรือราว หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ภายใน สิบ ปีข้างหน้า หากพวกเขายังคงเป็นที่นิยมระดับโลกแบบนี้ต่อไปค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกับศิลปินกลุ่ม BTS วง K-ป๊อป ที่ดังระดับโลกวงนี้ต้องมาทำความรู้จักกันสักหน่อยแล้วนะคะ ว่าพวกเขาประสบความสำเร็จระดับโลกได้ขนาดนี้ต้องไม่ธรรมดาเลยค่ะ ว่าแล้วก็ให้ไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงล่าสุด Dynamite ที่สร้างสถิติระดับโลก เรียกน้ำย่อยทำความรู้จักกันสักหน่อยนะคะ
Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Da-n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 a. Life is dynamite. Da-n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 a. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Da-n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 a, eh. Da-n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 a, eh.
Da-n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 a, eh. Light it up like dynamite.
อย่าลืมไปชมกันต่อทาง Youtube เพื่อสร้างสถิติใหม่ๆให้กับหนุ่มๆวง BTS กันต่อไปนะคะ รับรองว่าหล่อเก่งและมีความสามารถกันทุกคนทั้ง เจ็ด คนเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงให้ได้ติดตามกันทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศ มาอัปเดตด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.